สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 64 สำนักงานประกันสังคมมีการโอนเงินเยียวยารอบที่ 2 จำนวน 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่ทางรัฐบาลประกาศให้มีการเยียวยาทั้งหมด 2 เดือน ในรอบนี้เป็นการโอนเยียวยาครั้งที่ 2 หลังจากที่มีการโอนเยียวยารอบที่ 1 ไปแล้ว เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาเรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์โดยโอนทั้งหมด 2 วัน คือวันที่ 22 และ 23 กันยายน 64 สำหรับการโอนเงินเยียวยารอบ 2 อีก 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาคร โดยผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ต้องทำการสมัครเป็นผู้ประกันตนก่อนวันที่ 31 กรกฎาคม 64 และต้องจ่ายเงินสมทบภายในวันที่ 10 สิงหาคม 64 เท่านั้น ในส่วนของวันโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับกลุ่มนี้ ทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้ในวันที่ 22 และ 23 กันยายน โดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น และสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่มีสิทธิ์ได้รับการโอนเงินเยียวยา 10,000 บาทรอบเดียว มีด้วยกันทั้งหมด 2 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ 1 ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัด คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยา ที่ทำการสมัครเป็นผู้ประกันตนในช่วงวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม โดยทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้ในวันที่ 28 กันยายน 64 รวดเดียว 10,000 บาท โดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และ 2 กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 10 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ที่ทำการสมัครเป็นผู้ประกันตนในช่วงวันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคม 64 โดยทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้ในวันที่ 28 กันยายน 64 จำนวน 10,000 บาท โดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น การโอนเยียวยาจะโอนเรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยโอนทั้งหมด 2 วัน คือวันที่ 20 และวันที่ 21 กันยายน 64 สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่เงินเยียวยาไม่เข้าบัญชี สาเหตุเกิดจาก 1. ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2. บัญชีที่โอนถูกปิดเนื่องจากไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีทำให้ธนาคารปิดบัญชี 3. บัญชีธนาคารถูกอายัด สิ่งที่เราต้องทำคือ หากยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้รีบไปติดต่อธนาคารและทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย หากบัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด ให้ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อเปิดบัญชีใหม่ และทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นทางสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกให้ทุกๆวันพฤหัสบดี และสำหรับคนที่เข้าไปเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมแล้ว ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 64 โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ สำหรับวิธีดาวน์โหลดแบบฟอร์มการทบทวนสิทธิ์ ขั้นตอนแรกให้เรากดเข้าไปที่ Google Chrome จากนั้นให้พิมพ์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์การตรวจสอบสิทธิการรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนในมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง จะพบกับข้อความแบบฟอร์มการขอทบทวนสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งจะอยู่ใต้โลโก้ตรวจสอบสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 40 ให้เรากดไปที่แบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลย สำหรับเอกสารในการยื่นทบทวนสิทธิ์ในส่วนแรกให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ ที่อยู่ โดยที่อยู่ต้องอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม เบอร์โทร จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด เอกสารที่ใช้ประกอบได้แก่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จในการจ่ายเงิน จากนั้นให้ลงลายมือชื่อ สำหรับส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ เราไม่ต้องกรอก และส่วนสุดท้ายจะเป็นคำอธิบายต่างๆ เกี่ยวกับเงื่อนไขการมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากสำนักงานประกันสังคม หลังจากกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ด้วยตนเอง ให้นำแบบฟอร์มที่กรอกพร้อมแนบเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาใบเสร็จในการจ่ายเงิน พร้อมเซ็นสำเนาถูกต้อง ส่งให้กับพนักงานที่สำนักงานประกันสังคม หรือหากไม่สะดวก สามารถส่งเอกสารทางไปรษณีย์ไปที่สำนักงานประกันสังคม ที่เราสังกัดอยู่ได้เลย และขั้นตอนสุดท้าย รอผลการทบทวนสิทธิ์ โดยเจ้าหน้าที่จะพิจารณาหลักฐานว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติหรือไม่ หากผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน 5,000 บาท ในเดือนตุลาคม 64 เมื่อได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้ว อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะทางสำนักงานประกันสังคม จะทำการโอนเงินเยียวยา